สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะคลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ FC สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะ ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างมาแชร์ประสบการณ์กันบ้างนะคะ อาจารย์ห่างหายไปหลายวันเมื่อวานอัดคลิปไปแล้ว วันนี้ก็จะพยายามอัดให้เสร็จนะจ๊ะ โอเคไหมมากันที่ราศีมังกร ความรักของคุณ1ถึง16 1ถึง16 มกรานี้นะครับปีใหม่แล้วอะไรเก่าๆก็โยนทิ้งมันไป แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่กับสิ่งใหม่ๆ ความรักใหม่การงานใหม่การเงินใหม่ๆกันนะจ๊ะเป็นการดูดวงแบบตะวันตกวันที่อาจารย์วางไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ คุณไปเปิดดูว่าที่ใต้คลิป <coughs> คุณเกิด ราศีอะไรอยู่ในธาตุของอะไรนะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก ดูแบบไทยได้ ดูแบบตะวันตกได้ดูแบบถ้าคุณมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีนี้ดูได้เช่นเดียวกัน ในความรักนี้สำหรับเจาะประเด็นสำหรับรักที่มีประเด็นรักที่มีปัญหาค่ะ ถ้าคุณมีรักดีๆเลื่อนผ่านเลยไปนะคะ ถ้าคุณสุขสมหวังกำลังจะแต่งงานมีชีวิตที่มีความสุขเหลือเกินอะไรเงี้ยก็ผ่านเลยไปนะคะ ในปีเก่าๆที่ผ่านมาถ้าอาจารย์ขยำขยี้จงจุดตรงใจทำให้เจ็บช้ำน้ำใจก็ขออภัยด้วยนะคะ ที่ปีที่ผ่านมาปีหน้าก็เอากันใหม่ <laughs> ปีหน้าก็ขยำกันใหม่นะจ๊ะ ถ้าไม่ขยี้ก็ไม่ใช่อาจารย์กันแหละนะมันก็จะดูผิดแปลกแตกต่างไปจากเดิมใช่ไหม มากันที่ราศีมังกรใน1ถึง16 มกรานี้เอาการงานการเงินก่อนแล้วก็ชีวิตโดยรวมนะจ๊ะมาที่การงานก่อนไพ่ใบแรกของคุณ เป็นสี่ดาบทีเดียวนอนนิ่งๆระวังเรื่องของความเจ็บป่วยเรื่องของการถดถอยในเรื่องของอารมณ์บางทีบางคนเกิดอารมณ์ที่ถดถอยเหนื่อยหน่ายอยากนอนพักบางคนอาจจะติดโควิดมีความเครียดสถานการณ์ของคุณอาจจะอยู่ในความเครียดของการทำงานนะจ๊ะที่ผ่านมาน่ะงานก็ประสบความสำเร็จดีแต่ก็ยากลำบากมีงานหลายๆอย่างที่ทำให้คุณต้องคอยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเฉพาะทางอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เป็นคนมีหน้าที่เยอะแบกรับไปเยอะคุณอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้เป็นคนมีค่าทีเดียวค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่าโทรศัพท์ค่าผ่อนรถแต่คุณยังมี The Empress ไม่ต้องห่วงหรอกเพราะฉะนั้นเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยที่ปีที่ผ่านมาหรือตอนนี้ก็ยังต้องแบกรับต่อไปค่ะสิ่งที่คุณยังต้องแบกรับก็ยังต้องแบกรับต่อไปแต่ความเครียดเรื่องของการถดถอยทางอารมณ์จิตใจว้าวุ่นสับสนหลายๆอย่าง คือคนเราอะถ้าแบบจิตใจมันย่ำแย่มันก็ไม่พาชีวิตเราให้ไป เดินไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นคุณพยายามที่จะฟื้นฟูร่างกายจิตใจพยายามใส่พลังงานให้เต็มแล้วผลักดันตัวเองไปข้างหน้าเพราะไพ่ของความมุ่งมั่นยังเกิดขึ้นค่ะความมุ่งมั่นคุณอาจจะเป็นคนที่บางคนทำงานเป็นเจ้าของกิจการเป็นงานของตัวเองนะคะบางคนอาจจะเป็นลูกจ้างเขาที่ผ่านมาก็ทั้งเหน็ดทั้งเหนื่อยหน่อยแหละสิ่งที่แบกรับก็ยังต้องแบกรับต่อไปยังเหนื่อยอยู่บางคนอาจจะเริ่ม คิดริเริ่มเอางานเก่าๆมาทำงานเก่าๆหรือว่าเราวางแผนว่าเราจะทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นได้แต่มีแผนในใจแพลนไว้แต่ว่ายังไม่ได้ลงมือทำเพราะฉะนั้นไพ่ของเจ็ดถ้วยมาบอกคุณว่าอะไรก็ตามที่ฝันนัก อะไรก็ตามที่ฝันยังไกลเกินฝันนักนะจ๊ะแต่คุณยังเป็น The Empress ค่ะยังมีพร้อมทุกอย่างพร้อมสรรพบริบูรณ์ ช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของการเงินหน่อยละกันการเงินนะคะรั่วไหลเยอะเหลือเกินปีใหม่ไปเที่ยวไหนมาก็ไม่รู้แต่การเงินก็ให้เรามัดระวังค่าใช้จ่ายในเรื่องของมันมีเรื่องที่ต้องให้คุณต้องจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับครอบครัวนะให้ระวังเรื่องของตรงนี้หน่อยแต่ก็ยังปลอดภัยดีสำหรับเงินตัวคุณเองเพราะว่า The Empress เนี่ยเป็นไพ่ที่มีความมั่นคงในฐานะหน้าที่ดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเงินที่จับจ่ายใช้สอยอาจจะเป็นเงินที่ได้มาจ่ายไปได้มาจ่ายไปอะไรเงี้ยให้ระมัดระวังหน่อยถ้าไม่ระมัดระวัง มันค่าใช้จ่ายมันรออยู่เยอะอ่ะเดี๋ยวคุณจะเกิดการชักหน้าไม่ถึงหลัง อารมณ์นั้น มังกรไพ่ของความรักค่ะไพ่ของความรัก ความรักก็นอนนิ่งๆอยู่แบบนี้ค่ะที่ผ่านมาอาจจะเจอความรักให้เราอีกอย่างหนึ่งให้ระวังคนค่ะให้ระวังคนแทงข้างหลังด้วยเวลาอยู่ต่อหน้าเราพูดจาดีๆเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมรุ่นเพื่อนก็ได้ใครก็ได้นะคะมีคนว่าร้ายมีคนกล่าวถึงเราลับหลังอาจจะพูดถึงเราในทิศทางที่ไม่ดีนักนะแล้วก็ระวังของหายของหล่นหายกระเป๋าสตางค์หายของหายนะให้ระวังนะจ๊ะมีคนเอาเราไปนินทาว่าร้ายเอาคนเราไปว่าอาจจะอื้ออึงทีเดียวนั่นแหละ บางทีเราก็ดูโดดเด่นเกินไปอาจจะมีคนอิจฉานินทาว่าร้ายก็ได้คือเราสวยและรวยมากไง <laughs> ในด้านความรักนิ่งๆค่ะความรักที่คุณคิดว่า บางสิ่งบางอย่าง ที่มันเป็นแค่ความฝันมันก็แค่ฝันเท่านั้นค่ะแต่ว่าวางลงจากใจได้ไหมก็ยังวางไม่ได้ มีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่ไปแอบสืบแอบส่องใครเข้ามาคะ ที่ผ่านมาก็หนักอยู่นะในเรื่องของความรักคือเราอาจจะไม่ได้ไปยุ่งมันไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารพักเบรกไม่พูดไม่คุยไม่ติดต่อสื่อสารกันแล้วแหละแต่ว่ามันยังคงทำให้คุณเครียดอยู่ในอารมณ์ของความเครียดความกดดันคิดถึงอารมณ์คิดถึงคนึงหาอารมณ์นี้แหละค่ะอารมณ์นี้ ก็เรื่องเก่าๆมันอาจจะมีคนบางคนเก่าๆเรื่องเก่าๆที่ย้อนกลับมาในอดีตย้อนกลับมาทำให้เราต้องขบคิดแล้วก็ย้อนกลับมาทำให้เราต้องเสียใจหรือว่ายังเป็นปัญหาภายในหัวใจของคุณอยู่ค่ะ มีความเครียดหลายด้านที่ถาโถมเข้ามาในเรื่องของหนึ่งความรักด้วยหลายๆเรื่องที่คุณคิดแล้วนอนไม่ค่อยหลับช่วงนี้เกิดอาการของคนนอนไม่หลับ อาการของคนหน่อยๆ ไม่มีพลังงานเท่าไหร่ในเดือนนี้นะคะฝันให้ไกลไปถึงค่ะ7ถ้วยกับ King of Wands เนี่ยเขาเรียกว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถเก่งหรือคุณได้ร่วมงานกับคนที่มีความสามารถงานของคุณคุณต้องคอยพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาหรือว่าอะไรก็ตามที่คุณจะต้องพัฒนาตัวเองให้ตามกระแสตามอย่างอื่นให้ทันคู่แข่งเยอะทีเดียวในเรื่องของความรักมองไม่เห็นเลยจริงๆนะเหมือนกับคุณเหนื่อยมาเยอะแล้วอะคือปล่อยแล้วล่ะปล่อยแล้ววางแล้วไม่สนใจแล้วแต่ว่า แค่ยังคงเป็นความคิดที่ คำนึงถึงอยู่ในใจแค่นั้นเองนะจ๊ะมันพักกันไปนานแล้วละมั้งจากที่มองเห็นเนี่ย แต่พอเวลาไปสืบไปส่องไปเฝ้ามองไปเห็นเขาเราทำให้เราเกิดทุกข์ก็ได้ทำให้เราทุกข์ทำให้เราเครียดทำให้เราคิดมากก็เป็นได้เหมือนกัน ที่ผ่านมาก็ออกอาการของความเสียใจเอ๊ะมีใครมาชอบไหมจ๊ะมังกร อาจารย์มองว่าที่ อาจารย์มองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ทีเดียวนะ friendly มีเสน่ห์คนเข้าหาเยอะคนเข้าถึงคุณเยอะแต่ว่าคุณเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะเป็นคนที่รักใครแล้วก็รักจริงรักใครแล้วก็ยังปักหลักยังตั้งใจยังรักอาจจะเป็นวิบากกรรมเป็นเวรเป็นกรรมรังตัดอกตัดใจไม่ได้กับใครคนนั้น นะรักที่เป็นรักซ้อนด้วยที่ผ่านมาเด็กที่ผ่านมาคุณไปเจอรักซ้อนไหมรักที่มีถูกต้องไหมเป็นรักของรักสามเศร้าแอบคบแอบคุยแอบชอบ แอบแซบ คุณมีคนเข้ามาแหละแต่คุณไม่เอา มองดูแล้วไม่อยากได้คุณอาจจะยังไม่อยากได้คนใหม่ๆที่เข้ามาเพราะว่าหนึ่งคนใหม่ๆที่เข้ามายังคงไม่ถูกสเปคยังคงไม่ถูกใจและก็ไม่พร้อมเริ่มต้นใหม่กับใครทั้งนั้นค่ะไม่อยากเริ่มต้นใหม่กับใครอยากอยู่คนเดียว นะจ๊ะจริงๆก็อยากมีรักนั่นแหละไม่ใช่ว่าไม่อยากมีหรอกแต่ว่า คุณกลัวมากกว่าคุณกลัวรักครั้งใหม่ที่มันจะทำให้คุณเจ็บปวดมากกว่าจะทำให้คุณเป็นสุขเท่านั้นเองใช่อยู่ในอารมณ์ของการกลับไม่ได้ไปไม่ถึงกับใครบางคน มีเกณฑ์ของการร่วมงานไล่เลี้ยงสังสรรค์กับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมรุ่นเพื่อนเพื่อนเพื่อนน่ะมีเกณฑ์ของการเฉลิมฉลองน่ะ รู้สึกมีความสุขขึ้นมาได้ระยะหนึ่งแล้วก็กลับไปคงคิดถึงเรื่องเศร้าที่อยู่ในใจเหมือนเดิมค่ะอารมณ์นั้น คนที่คุณไปดิวด้วยอาจจะเป็นมังกรเดียวกับมังกรนะแล้วก็สิงห์ น้ำกรกฎมีนพฤศจิกค่ะน้ำก็มาเยอะนะ แต่คุณไม่ทำอะไรหรอกอยู่นิ่งๆแล้วล่ะใจของคุณนิ่งลงเย็นลงมากเจ็บน้อยลงมาก แค่ยังตัดออกจากความรู้สึกและความทรงจำไม่ได้แค่นั้นเองนะจ๊ะนี่คือพลังงานหลักของคุณอย่าไปเสียใจกับอดีตค่ะอดีตคือเป็นสิ่งที่เป็นผ่านมาแล้วเราไม่สามารถไปแก้ไขในอดีตได้แต่ว่าให้อยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุดจะได้ไม่กลับไปเป็นเหมือนอดีตแค่นั้นเองนะจ๊ะอ่ะมาดูเขาคนนั้นของคุณค่ะ คนที่คุณรัก ชีวิตเขาเป็นไง ชีวิตของคนที่คุณรักเขาเป็นไงคะ ชีวิตเขาเป็นยังไงโอ้ยเขาสังสรรค์ร่วมเมื่อบ้านเขามีงานแต่งไหมมีงานแต่งมีงานเลี้ยงมีงานสังสรรค์รื่นเริงคนที่ไปดิวด้วยนี่เขาอาจจะมีความสนุกสนานรื่นเริงชีวิตเขาไปเรื่อยๆค่ะ คุณอาจจะดิวกับราศีกุมนะ ชีวิตเขาไปเรื่อยๆมีความสุขมีความสุขบ้านเขาอาจจะมีการเฉลิมฉลองรวมกันในหมู่ญาติพี่น้องหรือมีงานแต่งงานก็ได้นะคะ ชีวิตเขาไปเรื่อยๆแล้วก็ชีวิตเขามีความสุขมีคนเข้าหาเยอะค่ะพราวทีเดียวค่อนข้างพราวนะ เขาวางแผนอะไรกับชีวิต เหมือนเขาจะตกงานเลยเนาะเหมือนปัญหาในการทำงานของเขาอยากออกจากงานอ่ะมีปัญหาเยอะในเรื่องของการทำงานนะคะคนคนนี้กับคุณเนี่ยเขาอาจจะเดินจากคุณไปไกลแล้วก็ตามแต่ว่าก็ยังคิดถึงอยู่นะถ้าถามว่าคิดถึงไหมเขายังคิดถึงอยู่นะ เขาอาจจะกำลังไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตคนคนนี้ค่อนข้างเอาแต่ใจเหมือนกันมีรักเยอะค่ะมีช้อยเยอะมีตัวเลือกเยอะมีคนรักเข้ามาเยอะเอาไม่เอาสิทำไมจะไม่เอา คือเขาก็ออกแนวแนวเจ้าชู้หน่อยเจ้าชู้เงียบเงียบเจ้าชู้แบบมีสไตล์เขาเรียกว่าคนเข้าหาเยอะ friendly ทีเดียวนะหน้าตาทางสังคมเขาก็ดูดีแล้วก็ฐานะหน้าที่การงานการเงินเขาก็ดูดี รักเยอะประมาณนั้นคุณอาจจะดีลกับ The Lover ราศีกุมอ่ะ ไปดูซิว่าเขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณเขายังมีความทรงจำเกี่ยวกับคุณบ้างไหมเขาคิดยังไงกับคุณบ้างคะ เสียใจห้าถ้วยค่ะความสูญเสียความเสียใจยังอยู่ในใจของเขา คนเขาหาเยอะแต่ถามว่าอยากเริ่มต้นใหม่กับใคร Two of Cups Love Love เขารักคุณอยู่นะเขายังมีใจถึงคุณเขายังรอคอยคุณอยู่ด้วยความอดทนค่ะด้วยความอดทนด้วยความทุกข์และทรมานชมหน้ามัน <laughs> การเฝ้ารอการเฝ้ารอรอคอยแต่การรอก็ไม่ได้รอเปล่าๆนะใครมาก็คุยแหละ ใครมาก็คุยได้คุยได้แต่เขาไม่ทำอะไรหรอกไม่ตัดสินใจทำอะไรเขาคิดอย่างไรกับคุณเขามองว่าเขาอาจจะคิดว่าคุณไปมีใครแล้วก็ได้นะเขามองว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ได้สวยงามเขาคิดถึงคุณโอ้ย Six of Cups The Moon เขาค่อนข้างเสียใจในความสัมพันธ์ที่มันสูญสิ้นลงไปเราเคยรักกัน เขาก็ยังรักอยู่ยังคิดถึงอยู่คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นคนที่อายุต่างกันเป็นเพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัยเป็นเพื่อนที่มีความแตกต่าง เขาคิดถึงคุณ นะจ๊ะ อ่ะ ใน 1-16 นี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใดคะ10 ไม้เท้าก็ยังคงเหนื่อยอยู่นั่นแหละแบกรับไว้แหละวางลงไม่ได้ นั่นแหละ ยังวางลงจากใจไม่ได้ justice ค่ะคุณอาจจะดีลกับราศีตุลคุณอยู่คุณจริงๆตัวคุณเองก็มีความสุขดีนะจริงตัวคุณเองก็มีความสุขดีในที่ของตัวเองอ่ะมีใครจะมีเด็กๆเข้ามานะจะมีเด็กๆเข้ามาขอโอกาสหรือไม่ก็ทหารตำรวจราชการสสอบตกำนันผู้ใหญ่บ้านมีคนกำลังนำความรักมาให้คนใครก็ได้ที่ทำงานราชการก็ได้ เขากำลังนำความรักมาให้ดูท่าทางเหมือนแบบอยากเดินทางมารักทางไกลด้วยอยากเดินทางมาหาหรืออยากพูดคุยติดต่อสื่อสารทางโลกออนไลน์มาหาคุณมีความสุขดีค่ะ เรื่องของชีวิตคุณประสบความสำเร็จดีมากยกเว้นในเรื่องของ สิ่งที่ค้างอยู่ในใจความคิดที่อยู่ในใจที่ยังขจัดออกไปไม่ได้แค่นั้นเองโอเคไหม เขาจะ take action ไหม เขาจะ take action อะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะ สองดาบค่ะไม่ทำหรอกนิ่งๆสไตล์เขาก็คือนิ่งๆค่ะ นิ่งๆไปขอพรไปไหว้พระกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้อยู่และขอให้ไปโดยชอยออดคุณกับเขามีความแตกต่างบางคนรักทางไกลค่ะบางคนเขาเครียดนะนอนไม่ค่อยหลับหรอกจิตตกเป็นคนคิดเยอะเป็นคนเครียดเยอะแต่เครียดแล้วเครียดคิดเป็นคนเก็บอะไรหลายๆอย่างไว้เขารู้ว่าคุณกับเขาคงจบกันแล้วล่ะเขาจะ take action ไหมคงไม่ทำค่ะคงได้แต่ขอพรภาวนาอ้อนวอนขอพรให้คุณกลับมาเขาเสียใจในสิ่งที่เขาทำกับคุณนะไม่ใช่ว่าเขาไม่เสียใจแต่เพียงแต่ว่าเขาอีโก้แรงจัดแล้วว่าเขาเป็นคนที่ทำอะไรไม่เป็นง้อคนไม่เป็นมั้งแต่เขายังเสียใจสิ่งที่เขาทำกับคุณอยู่เขายังมีใจให้กับคุณอยู่แต่เขาไม่ take action อะไรค่ะเขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้ ต้องการอะไร Ace of Cup ว้าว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  ต้องการความรักต้องการความใส่ใจ มีคนเข้าหาเยอะแต่เขายังไม่อยากได้เขากลัวความเจ็บค่ะเขากลัวปัญหาเขาอยากให้คุณกลับมาจริงๆความต้องการของคุณคือเขารู้ว่าคุณยังรักเขาเขาก็ยังรักคุณอยู่ยังคิดถึงคุณอยู่แต่ว่าอีโก้ค้ำคอเหลือเกินอยากกลับมาเหลือเกินโอ้ย Nine of Cup เขาคิดว่าคุณอาจจะไปมีคนอื่น เขาห่วงนะ เขารอคุณอยู่ การรอคอยของเขาค่ะรอคอยคุณไปทักรอคอยคุณกลับไปคุยรอคอยคุณกลับไปหาเขายังมั่นใจว่าคุณยังรักเขาและเขาก็รักคุณแหละแต่ว่าเขาไม่ทำอะไรเฉยแหละ เขาก็ทบทวนเรื่องราวระหว่างเราแล้วเขาก็รู้ว่าเขาทำให้คุณเสียใจมากขนาดไหน แต่ว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างนะเขาอาจจะอยากแบบ เขาอาจจะอยากตัดปัญหากับทุกๆปัญหาและไปอยู่กับครอบครัวก็ได้นะคุณอาจจะไปอยู่กับคนที่มีครอบครัวแล้วมีลูก2คน นะจ๊ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำได้ตอนนี้คือโฟกัสกับเรื่องของความรักในครอบครัวการรวมตัวกันญาติพี่น้องการสังสรรค์เฮฮาแต่ความในใจที่ไม่มีใครได้เห็นคือเขาเสียใจเขาอยากได้ความรักดีๆหรือคุณกับเขาเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนเขาอยากได้ครอบครัวนี้คืนมาประมาณนี้นะจ๊ะ ถ้าฝากบอกได้เขาอยากฝากบอกอะไรกับคุณคะ ถ้าฝากบอกได้เขาอยากบอกอะไรกับคุณ เขาอยากบอกว่าขอโอกาสได้ไหมอะอย่าตั้งกำแพงใส่เขาสูงนักเขามองเห็นกำแพงที่มันสูงเขายังอยากปกป้องเขายังอยากแข่งขันเขายังอยากเอาชนะในความสัมพันธ์นี้เขาอยากให้คุณทักไปอ่ะ เขารู้ว่าคุณจะไม่ทักเขาแหละ เขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกอะไรเขาจะฝากบอกว่าเราจะมีโอกาสนั้นไหม ขอโอกาสนั้นอีกสักครั้งได้ไหม The Hermit คุณอาจจะดีลกับราศีกันย์ คือเขาอยู่นิ่งๆนะในพื้นที่ของเขาเองเขาอดทนเขานิ่งเขาอดทนเขาต้องการเขาอยากได้แต่เขาไม่ทำอะไร <laughs> เขาไม่ทำอะไรเขานิ่งๆไม่ทำก็อยู่ไป เขากลัวคุณมากกว่าอาจารย์มองว่าเขากลัวคุณยังไงคุณก็คือกลับมามันก็ เขามองว่าการกลับมาเริ่มต้นใหม่อ่ะเขาอาจจะทำตัวให้ดีขึ้นเขาอาจจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองแต่ขอให้คุณทักเขาอ่ะเขารอคุณทักเขาอยู่แต่ถ้าถามว่าใครจะให้เขาทักเขาไม่ทัก บางคนก็เป็นผู้ใหญ่กว่าเขากลัวเสียผู้ใหญ่ <laughs> เดี๋ยวโดนถอนงอก <laughs> เขาอยากเริ่มต้นใหม่จริงๆอยากเริ่มต้นใหม่กับรักเขามองว่าคุณสามารถเป็นรักที่ดีเป็นรักที่มั่นคงคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนฉลาดคุณเป็นคนที่ เขาก็มองว่าถึงทักมาคุณก็จะไม่เอาเขาอีกแล้วเขามองคุณว่าคุณไปไกลบางคนมีชื่อเสียงนะมีหน้ามีตาทางสังคมมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นยูทูบเบอร์นักร้องนักดนตรีสวยขึ้นพราวขึ้น เขาก็แน่ใจว่าถ้าเขาทักมาคุณคงไม่เอาเขาอีกแล้วเหมือนคุณเดินไปไกลจากเขามากเขาก็เลยอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของเขาและทนกับความเจ็บปวดทนกับสิ่งที่เขาทำทนแบกรับไว้กับใจของตัวเขาเองทนต่อไป เข้าใจไหม ขอไพ่แนะนำหน่อย ใช้ไพ่ธรรมสินแนะนำแล้วกันนะคะ ใช้ไพ่ธรรมสินแนะนำขอไพ่แนะนำเลยค่ะ ให้กับความรักปังกร ขอไพ่ธรรมสินแนะนำ น้ำขึ้นให้รีบตัก น้ำขึ้นให้รีบตัก ถ้าช่วงนี้นะคะ คุณทำงานหรือว่าชีวิตคุณน่ะดี หรือว่าชีวิตคุณมุ่งมั่นกับการทำงาน มุ่งไปกับการทำงานค่ะ อย่าไปโฟกัสสวมหน้ากาก ระวังคนที่สวมหน้ากากหากันด้วย คนที่เข้ามาอาจจะไม่จริงใจเสมอไป คำพูดเสกสรรปั้นแต่งได้ทุกอย่าง แต่การกระทำนั้นต้องดูค่ะ ยกไม่ขึ้น เหนื่อยเนาะ บางทีคุณก็ปล่อยวางอะไรบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างไม่ได้ บางอย่างปล่อยได้ บางอย่างก็ปล่อยวางไม่ได้นะจ๊ะ มอมเมาคุณไปโดนของกับคนคนนั้นเหรอ เป็นเวรเป็นกรรมมากกว่าอาจารย์มอง คุณยังไปโฟกัสกับเขา ยังคิดถึงเขา ยังมัวเมากับเขา เก็บเดือนร้อยดาว คนที่เข้ามาคุณไม่เอาค่ะ คนที่เข้ามาจีบ เข้ามาแหย่ เข้ามาหยอดนั้น คุณไม่ให้โอกาส แต่คุณไปโฟกัสกับคนที่เขาไม่ทำอะไรเพื่อคุณเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ในบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็ลองมองดูว่าบางทีรักคนที่เขารักเราดีกว่าไหม คนที่เขาวิ่งหาเรา คนที่เขารักเรา คนที่เขาเอาใจเรา กับมันจะเสียเวลากับคนที่เขาไม่ได้รักเรา เพราะคนที่เขาไม่รักเรา เขาไม่พยายามอะไรเพื่อเราเลย เก็บเดินร้อยดาวค่อยๆเก็บไปค่ะ สมมติว่าถ้ามีคนที่เขามาขอโอกาสจากคุณนั้น ลองพูดคุย ลองศึกษาเขาดูก่อน พัฒนาความสัมพันธ์ดู ถ้าไม่ใช่ค่อยถอยออกมา เพราะการพูดคุยจะได้เรียนรู้ จะได้ศึกษากันว่าคนคนนั้นเป็นคนยังไง ถ้าคุณบอกว่าแค่ไม่ใช่สเปคก็คุณปัดทิ้งไปเลยเนี่ย คุณกำลังพลาดโอกาสสำคัญไป เพราะเราไม่รู้ว่าในรูปร่างหน้าตาของคนทุกๆคนน่ะ หน้าตาดีก็จิตใจแย่ๆก็มีบางคนทำตัวดีๆแต่ใส่หน้ากากหากันน่ะ เพราะงั้นน่ะก็ลองศึกษาคนด้วยจิตใจที่ถ่องแท้ด้วยคำพูดด้วยการกระทำ อย่ามองแค่รูปลักษณ์ภายนอกหน้ากากมันสวมหากันได้ จะคลีปลุกให้ดูดีดูเด่นดูยังไง แต่คนเรานะมีนิสัยเป็นดั้งเดิมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นให้โอกาสเขาเหมือนให้โอกาสตัวคุณเองค่ะ ลองดูนะจ๊ะ มังกรจ๋า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ